เท่งเถิดเทิงหรือโหน่งชาชาชา
เท่งเถิดเทิง
เท่งเถิดเทิงหรือนุ้ยเชิญยิ้ม
เท่งเถิดเทิง
อืมยังเอาพี่เท่งนะครับเท่งเถิดเทิงหรือตั๊กบริบูรณ์
ผมตูนบริบักตักรู้ฝันไกลไปให้ถึงเท่งเถิดเทิง
เท่งเถิดเทิงหรือแจ๊สชวนชื่นครับ
อันนี้ครับรุ่นใหม่นะเท่งเถิดเทิง
รุ่นใหม่ เท่งเถิดเทิงครับเท่งเถิดเทิงหรือโย่งเชิญยิ้มครับ
เท่งเถิดเทิง
ยังพี่เท่งเหมือนเดิมครับเท่งเถิดเทิงหรือจตุรงค์มกจกครับ
หมูหันนะกินหมูหันเหรอเท่งเถิดเทิง
ยังหมูหัน เท่งเถิดเทิงหรือโน้ตเชิญยิ้มครับ
commentator
commentator
เท่งเถิดเทิง
ยังพี่เท่งนะครับเท่งเถิดเทิงหรือพี่หม่ำจกมกครับ
เพชรทายวงคำเหลาไม่มีเท่งไม่มีมัมไม่มีมัมไม่มีเท่งแต่ผมขอเลือกเท่งผมไม่เลือกมัม
พี่เท่งเถิดเทิงหรือแอนนาชวนชื่นครับ
ควายแล้วเอากูมาทำอะไรเนี่ยพี่เท่งกูจังต่อพี่เท่งเหมือนเดิม
อ่า ยังพี่เท่งเหมือนเดิม
ได้เลย
พี่เท่งเถิดเทิงหรือนาคอมครับ
ไอ้สัตว์ เขาคนละสายกันนะพี่เท่ง
เหมือนเดิมเลยพี่เท่งเถิดเทิงหรือบอลเชิญยิ้มครับ
คุณจะถ่ายผมทำไมไม่จอดข้างๆเรา
ไม่ใช่นั้นมันบอลมาเที่ยวเดี๋ยว
โอเค เท่งเถิดเทิง
พี่เท่งเถิดเทิงหรือจิ้มชวนชื่นครับ
น้าจิ้มเนี่ยผมมีแกเป็นไอดอลเลยเนี่ยดูนี่
อ่าแล้วคุณเลือก
แต่ผมพี่เท่งเถิดเทิง้
โอ ยพี่เท่งเถิดเทิ
เย้เอาคุณ
ง